คลุม พื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เราครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอยู่แล้วนะครับ เก้าร้อยยี่สิบสาม อำเภอ ที่ทุกท่านทราบไหมครับว่าประเทศไทยมีกี่อำเภอฮะ จริงๆแล้วที่เช็คกับทีมงานเราขาดไปเพียง สาม อำเภอ นะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่า สาม อำเภอนั้นเป็นเกาะ นะครับทำให้อาจจะการลากสายไฟเบอร์เข้าถึง ยังทำคุณภาพได้ไม่ดี สุดท้ายเรา ครอบคลุม ห้าพัน แปดร้อยสี่สิบเก้า ตำบล และมี capacity ในการรับลูกค้าได้มากถึง เก้าจุดห้า ล้านราย นะครับ แต่ว่าเพียงเท่านั้น เราไม่คิดว่า มันเพียงพอสำหรับธุรกิจบรอดแบนด์ในอนาคต นะครับ เราเชื่อว่าต่อจากนี้ เน็ตบ้าน จะไม่ได้แข่งกันเพียงแค่ความเร็วและความแรงเท่านั้น นะครับ แนวคิดใหม่วิธีการใหม่ของเราพยายามจะคิดว่า ธุรกิจบรอดแบนด์ เราต้องเข้าใจถึงคนที่อยู่ในบ้าน เราจะไม่เป็นการเพียงแค่นำสายสื่อสารนำอินเทอร์เน็ตไปถึงบ้านเท่านั้น นะครับ